ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่รากผักชีค่ะ จากนั้นนะคะเป็นกระเทียมนะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นพริกไทยเม็ดนะคะ ตอนนี้โขลกได้ที่แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะเอาหมูสามชั้นที่หั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปในกระทะนะคะ พอหมูเริ่มสุกได้ที่นะคะ เราก็จะนำเครื่องที่เราตำไว้นะคะ มาใส่เลยนะคะ พอผัดหอมแล้วนะคะ ก็มาที่พระเอกของเราเลยนะคะ เทโค้กลงไปเลยนะคะ ประมาณครึ่งกระทะค่ะ ถ้าใครที่ชอบไก่นะคะ สามารถใส่ปีกไก่ตามลงไปได้เลยนะคะ ความหวานและความซ่าของโค้กนะคะ จะแทรกซึมเข้าเนื้อทำให้เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยนุ่มแล้วก็หวานอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ จากนั้นนะคะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่เกลือด้วยนิดนึงนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาได้เลยนะคะ ทิ้งไว้ 40 นาที ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำน้ำจิ้มกันนะคะ อย่างแรกนะคะพริกแดงนะคะกระเทียมด้วยนะคะ เอาใส่ไปในครกเลยนะคะ และใส่เกลือด้วยนะคะ ค่ะโขลกจนแหลกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาปรุงน้ำจิ้มกันนะคะ เริ่มที่มะนาวนะคะ และน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ ได้แล้วนะคะ น้ำจิ้ม เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเคี่ยวมาครบ 40 นาทีแล้วนะคะ เราไปดูกันค่ะเป็นยังไงบ้าง จะเห็นได้ว่าสีของเนื้อหมูและไก่นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักใส่จานกันเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าเนื้อหมูและเนื้อไก่นะคะ มีความนุ่มและหอมเครื่องเทศมากๆเลยนะคะ รสชาติที่ออกมานะคะ เหมือนหมูพะโล้เลยล่ะค่ะ โดยที่เรานะคะไม่ต้องทำขั้นตอนมากมาย เพียงแค่องค์ประกอบหลักคือน้ำอัดลมเท่านั้นเองนะคะ ที่เราสามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ สามารถลองทำกันดูได้นะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ